สวีดัสสวัสดีนะครับ พบกับช่างยูเช่นเคยนะอ่าวันนี้ก็รับเข้าดูแลเพิ่มหนึ่งคันครับสำหรับ Toyota Tiger d สี่ ดี นะครับอ่ะ วันนี้ก็รถปี สองพันสี่ นะครับ ก็ลูกค้า แจ้งว่าอ่า เปลี่ยนหน้าคลัตช์มาแล้วก็ แอร์นั้นก็ยังไม่มีความเย็นเนาะ อ่าประวัติตู้แอร์ก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับสองใบนะครับ ก็โดยเคสนี้นะลูกค้าอ่า เปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์มามาเองเนาะก็คือคิดว่ามันมีปัญหาที่หน้าคลัตช์นะครับ แต่พอเปลี่ยนแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็ ตอนนี้คือคอมเพรสเซอร์นั้นล็อกนะครับคอมเพรสเซอร์นั้นล็อก แกนนี่คือล็อก แกนนี่คือจะล็อกนะครับ โอเค คือตอนนี้ก็น้ำยานั้นยังยังมีในระบบนะครับ แต่ว่าคอมเพรสเซอร์ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้นะครับ เนื่องจากแกนคอคอมล็อกนะครับแกนแกนคอมเพรสเซอร์ล็อกนะครับ เนื่องจากลูกสูบอาจจะติดขัดภายในนะครับ ภายในคอมเพรสเซอร์เนาะ โอเคครับ อืม อ่าความเย็นอ่าไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าอ่าคอมคอมล็อกนะครับ ก็เลยไม่ได้ก็เลยข้ามไปเนาะ มาให้ดูเลขไมล์ครับ รถผ่านการใช้งานมาครับ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรครับ มาให้ดูความแรงลมสักนิดนึงครับผม ปรับแรงสุดครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโอเคครับ ก็โดยเคสนี้นะฮะก็ได้ คุยกับลูกค้าครับ ลูกค้าก็อยากอยากให้มันจบๆนะก็เลย นัดวันหาหาตังมีงบมาก็ให้ช่างยูจัดการให้นะครับ ก็โดยเคสนี้ก็จะทำการรื้อระบบออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ แผงคอนเดนเซอร์แผงแบบเดิมนั้นก็คือจะระบายจะระบายได้ไม่ดีนะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะว่าเป็นชนิดของ serpentine นะครับทำให้น้ำยานั้นวนได้ไวนะครับ พอวนได้ไวปุ๊บนะครับ ดักความร้อนได้ไม่ดีเนาะนี่นะครับ เป็นชนิดแผงคอนเดนเซอร์เป็นยังเป็นแบบเดิมนะเพราะว่าไทเกอร์ถ้าเป็นระบบเดิมก็คือ ด้าน high pressure นั้นจะสูงมากครับนี่นะครับ อันนี้เขาเป็นชนิด serpentine นะครับ ต้องใช้เป็นชนิด parallel หรือว่าลามิเนตนะครับ นี่ เดี๋ยวช่างยูจะจัดการให้นะครับ เป็นชุดแก้ จบๆนะครับ ผมใช้ได้ยาวๆคอม คงทนยาวนานนะครับ เนื่องจาก high pressure ต่ำนะครับแอร์เย็นก็จะเย็นไวตัดไวเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวช่างยูจะทำการรื้อระบบครับ แกนนะปกติจะต้องหมุนนะครับ เวลาเราเอามือหมุน อันนี้ ช่างยูสามารถหมุนที่จะคลายน็อตเบอร์สิบได้เลยนะครับเนี่ย สบายเลยนะครับ สามารถที่จะขันได้ด้วยมือเลยครับ หลังจากที่ใช้ประแจขันออกมานะครับ ก็คือนี่นะครับ เขาจะแน่นแน่นมากนะครับ แน่นจนแบบว่า ปกติจะหาอะไรต้องมาจับตรงนี้แล้วก็ ใช้ประแจขันออกนะครับ ถึงจะออกแต่อันนี้คือไม่กระดิกเลยนะครับนะครับ โอเค ล็อกสนิทครับ มาให้ดูคอมเพรสเซอร์ครับหลังจากที่ทำการถอดสายออกมาตรวจเช็คนะครับ ระบบนะครับดำสนิทนะครับมี เขม่าที่แห้งเลยครับย้ำว่าแห้งเลยนะครับนี่นะครับ นู่นด้านในก็จะเป็นเศษอลูมิเนียมนะครับ อยู่กับการที่เผาไหม้ด้วยความร้อนสูงนะครับทำให้ ระบบนั้นล็อกสนิทนะครับสาเหตุนะครับอาจจะ น้ำมันคอมเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็รถลูกค้าไปผ่านการเปลี่ยนตู้มาสองรอบนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนั้นก็จะออกจากจุดที่เราเปลี่ยนตู้แอร์ไปนะครับแล้วเราไม่ได้เติมชดเชยน้ำมันคอมนะครับจะทำให้ในระบบนั้นน้อยนะครับซึ่งปกติแล้ว ระบบแอร์เป็นระบบปิดก็จริงนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำมันคอมสมมติถ้าเลยอายุการใช้งานสัก หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลเนี่ย สมมติอย่างรุ่นเนี้ยเติมหนึ่งร้อยสามสิบซีซีหรือหนึ่งร้อยสี่สิบซีซีครับน้ำมันคอม ถ่ายเทออกมาเนี่ยจะเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยซีซีครับอ่าเพราะงั้นครับเปรียบเทียบง่ายๆเนาะอ่าเขาก็มีการสึกหรอไปบ้างครับน้ำมันคอมระเหยอะไรพวกนี้ไปนะครับไม่ได้อ่าไม่ใช่ว่า เปิดระบบมาคว่ำทิ้งจะเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบซีซีเท่าเดิมนะก็เหมือนน้ำมันเครื่องเลยนะครับมา แต่เพียงแค่ระบบแอร์นั้นจะอายุการใช้งานนั้นจะได้ได้ยาวนานกว่าในส่วนหนึ่งก็ น้ำมันคอมก็จะออกมาจากจุดนี้นะครับเห็นไหมครับไดเออร์นะครับมีคราบน้ำมันนะครับแล้วก็จุดไหนที่รั่วเขาก็น้ำมันคอมก็จะออกมาด้วยทำให้ ในระบบนั้นไม่เพียงพอครับเพราะว่าเขาจะไหลเวียนทางระบบนะครับถ้าวันหนึ่งวันหนึ่ง ทำงานหัวกินหางไม่ทันกันเนาะน้ำมันคอมไหลย้อนกลับไม่ทันก็ทำให้มีปัญหาครับอย่างนี้ครับทำให้ลูกสูบนั้นติดขัดนะครับนะโอเคครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้คอมแอร์ล็อกนะครับก็คือ ไดเออร์นะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับลูกค้าแจ้งว่าไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ด้วยรถเลขไมล์สองแสนกว่ากิโลเมตรเนาะนี่ทำให้เม็ดซิลิก้านั้น เห็นไหมครับเม็ดขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ผ่านตะแกรงกรองขึ้นมานะครับจริงๆเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับไม่ควรที่จะขึ้นมาครับนี่ โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ระบบแอร์นั้นมีปัญหาเนาะ จากอะไหล่มีอายุการใช้งานครับตัวนี้ก็ สามหมื่น กิโลนะครับเปลี่ยนทิ้งเลยครับหรือเปลี่ยนตามรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับมา โอเคครับประมาณนี้ ครับผมนี่ช่างยูก็ทำการถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ครับผมก็มาดูอะไหล่ทั้งหมดที่ช่างยูทำการถอดรื้อ ออกมานะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็รายการที่เปลี่ยนก็จะมี อ่าปุ่ม pressure นะครับที่จะทำการเปลี่ยนนะครับเนื่องจาก เวลาที่ระบบดำจะมีเขม่าดำเข้าไปอุดตันนะครับทำให้ปุ่ม pressure นั้นอาจจะอ่านค่าเพี้ยนนะครับอ่ะโอเค ก็ตามท่อเดินน้ำยาแอร์ก็จะทำการล้างให้นะครับจะดูท่อใหญ่ต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่า ขี้เกลือที่กินพอกตรงนี้ครับจะ สามารถล้างออกได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะทำให้เกิดตามมดนะครับก็ตัดปัญหาอาจจะต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่าโอเคไดเออร์ครับที่จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจากนี้ครับสั่นเขย่านะครับได้ยินไหมครับ เม็ดเสียงเม็ดซิลิก้านะครับ ทะลักขึ้นมานะครับ บริเวณ ด้าน in เนาะอ่ะโอเคคอมเพรสเซอร์นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับอ่าโอเคครับผม นี่ นี่เลยดำกิบๆนะครับ ก็ แผงคอนเดนเซอร์ครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เป็นแบบแผงเดิมระบายไม่ดีนะครับพอตู้แอร์นะครับที่จะทำการเปลี่ยนนะครับโอเคครับ ก็ยกระบบนะครับเคสนี้โอเคครับผมระบบตามท่อเดินน้ำยาแอร์ครับ นี่นะครับ ดำนะครับผม
คอมมันมันไม่เสียไม่เป็นนะ คิดว่าน่าจะต้องเป็น
ขี้เกลือพอก แป๊บเข้าไดเออร์นะครับทำให้น้ำมันคอม ไหลออกมานะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับนี่ ที่ไม่ได้ service ตามระยะทำให้เกิดออกไซด์ในระบบนะครับไดเออร์เสื่อมสภาพนะครับทำให้เกิดออกไซด์นะครับ เก็บความชื้นไม่ได้เนาะก็จะขึ้นตาม O-ring ข้อต่อนะครับนี่ครับ อ่าครับผมขั้นตอนการล้างระบบตามท่อเดินน้ำยาแอร์นะครับนี่นะครับ เราจะต้องเคลียร์ให้ใสสะอาดนะครับดูครับครับ ฝังลึกตกค้างนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผม ก็มาดูงานล้างท่อน้ำยาแอร์นะครับที่เป็นอลูมิเนียมเนาะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้ก็จะไล่ไล่แห้งด้วย เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม อ่าโอเคครับสามารถล้างได้เพราะว่าเป็นท่อน้ำยาใหญ่ไม่ตกค้างแน่นอนครับผมอ่าโอเคครับ ขาวสะอาดนะครับเอี่ยมอ่องนะครับผม ผิวที่ขรุขระบริเวณอันนี้ก็ล้างให้อย่างดีแล้วครับนี่ โอเคครับผิวจะเรียบแล้วครับ เอามือลูบๆไม่ติดขัดมือนะครับโอเคครับ ครับผมก็มาดูเซตอะไหล่นะครับที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับก็โดยเคสนี้ลูกค้าเลือกใช้คอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นอะไหล่แท้ Denso นะครับแล้วก็นอกนั้นเป็นอะไหล่เทียบนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องงบค่าใช้จ่ายที่มีค่อนข้างที่จะจำกัดเนาะก็ แก้ไขให้ลูกค้าก็คืออยู่ในงบนะครับมาดูอะไหล่แต่ละรายการกันเลย ก็ท่อน้ำยาแอร์นะครับทำการ ล้างให้ใหม่นะครับทุกเส้นนะครับทุกเส้นนะอ่ะโอเค สอน low high ครับนี่นะครับเปลี่ยนครับ อ่าคอมเพรสเซอร์ครับเป็นอะไหล่แท้ Denso นะครับนี่ ตรงเบอร์นะครับ สิบ เอส สิบห้า ซี ครับผม โอเคครับอ่าก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้ใหม่นะครับโอเคครับ ก็ พิเศษนะครับตัวนี้นะครับเป็นแผงที่ ชนิดพิเศษเนาะก็เป็นแบบใหม่นะครับเป็นลามิเนตนะครับดักความร้อนได้ดีนะครับจะต่างจาก แผงคอนเดนเซอร์เดิมนะครับที่เป็นชนิดของ parallel นะครับอ่ะ เลย serpentine เนาะ serpentine นี่นะครับ ฟินจะใหญ่นะครับอ่ะให้เทียบกันตัวนี้ฟินจะเล็กนะครับอ่ะดักความร้อนได้ดีกว่านะครับนี่ อ่าโอเคครับประมาณนี้มาไปต่อกันเลยครับ อันนี้คือใส่แผงนี้ก็คือจบนะครับ ก็ expansion valve ครับที่ทำการเปลี่ยนครับเป็น Fuji Japan ครับ ปุ่ม pressure ครับที่จะทำการเปลี่ยนให้นะครับเป็น ที จี นะ Denso อะไหล่แท้นะครับ ก็เรื่องด้วยนะครับกรณีที่ระบบดำนะครับจะมีเศษโลหะเขาอาจจะไปอุดอยู่ในรูนี้นะครับทำให้อ่านค่านั้นเพี้ยนนะครับอ่ะโอเคเปลี่ยนโอริงตามจุดข้อต่อที่ถอดทั้งหมดเลยนะครับ อ่า receiver ไดเออร์ นะครับอ่ะนี่ครับเปลี่ยนครับผมอ่าโอเคครับเปลี่ยนใหม่นะครับ อ๋อตู้แอร์นะครับเป็นงานคุณภาพเหมือนเดิมครับ custom ครับพร้อมงานรับประกันให้ครับอ่ะก็ทั้งหมดนี้จะทำการประกอบให้ลูกค้านะครับผมโอเคนี่เลยนะครับทั้งหมด โอเคครับ ล้างล้างพัดลม blower ขาวสะอาดครับท่อน้ำยาแอร์ที่ทำการล้างนะครับขาวสะอาดแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ผิวเรียบแล้วนะครับผิวเรียบแล้วโอเค อ่าสะอาดครับ อ่า โอเคครับ ก่อนฉีดล้างฟินคอยล์หม้อน้ำ ล้างล้างฟินคอยล์หม้อน้ำ ผมก็มาดูงานติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์นะครับนี่นะครับ เข้ารูปเป๊ะๆนะครับนี่ครับ ยึดอะไรเหมือนเดิมนะครับอ่ะนี่ครับ โอเคครับผมมาให้ดู ประกอบตู้แอร์เรียบร้อยนะครับอ่ะก็ติดฟองน้ำให้ใหม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะทำการยกไปประกอบนะครับผมอ่ะนี่นะครับ นี่ครับ ฟองน้ำติดให้ใหม่ครับ งานประกอบภายในห้องโดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าประมาณนี้ครับผมโอเคครับ มาดูค่าเกจหลังแก้ไขนะครับอ่ะ suction ครับยี่สิบสอง พี เอส ไอ นะครับ high side หนึ่งร้อยหกสิบ พี เอส ไอ นะครับอ่ะระบาย อ่าได้ยอดเยี่ยมนะครับอ่ะ high ต่ำนะครับ มาดูงานประกอบนะครับอ่ะนี่นะครับแผง ฟินคอยที่ที่นะครับนี่ โอเค นะครับ ไดเออร์ตาแมวนะฮะใสนะ โอเค นี่นะครับ อืมประมาณนี้ครับ มาดูความเย็นในห้องโดยสารตอนนี้ ลงมาที่ สามจุดสี่ องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบจุดสอง องศาเซลเซียสครับอันนี้ลงมาที่ สามจุดสอง นะฮะแอร์ก็ยังยังไม่ตัดนะครับผมอันนี้ปรับ thermo สุดพัดลมสามขีดครับเดี๋ยวยังไม่ได้ปรับ speed high นะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับอ่ะก็รถคันนี้นะครับเติมน้ำยาแอร์เป็นของ Mutakii นะครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับเติมตรงตามสเปคเนาะอ่ะโอเค อ่ะอันนี้แอร์ตัดเรียบร้อยนะครับ ตัดที่ สามจุดหนึ่ง องศาครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ อ่าคอมต่อนะครับทำงานเบานะครับ โอเคข้อไฮนี้จับได้เลยนะครับ ไฮต่ำนะครับ โอเค เรียบร้อยครับเคสนี้ สวยๆนะครับ นิ่งเลยนะครับผม อันนี้ก็ฟรีปั๊มลูกค้าเปลี่ยนเปลี่ยนมาได้ หลายปีครับ แต่ว่ารถใช้งานน้อยเนาะอ่าโอเค กินลมแรงดีนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ดูความแรงลมหลังแก้ไขนะครับ สามสิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความเย็นปรับขนาดนี้นะครับบ่ายสองครับ ความแรงลมปรับสุดครับ โอเคครับ เย็นฉ่ำครับผมหนาวแน่นอนครับ เคสนี้ก็อุณหภูมิถึงขั้นติดลบเลยนะครับดีใจกับลูกค้าด้วยนะครับ ได้แอร์เย็นๆนะครับ กลับบ้านเที่ยวปีใหม่นะครับนี่ครับฝ้าขึ้นเต็มเลยครับโอเคครับ ดูขั้นตอนการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารนะครับ อ่าไปแล้วโอเคครับนะฮะเราจะให้เขาอบอยู่สักครู่หนึ่งครับ รีวิวจบงานเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Tiger d โฟร์ ดี นะครับปี สองพันสี่ นะครับก็แก้ไขให้เรียบร้อยอ่าเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมสู้อากาศร้อนเมืองไทยนะครับอ่าทุกสถานการณ์นะครับอ่าสำหรับใครที่มีปัญหาอ่าแก้ระบบแอร์ไม่จบนะครับอ่าที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับแอร์ไม่สู้แดดนะหรือว่าคอมแอร์นั้นเสียบ่อยซ่อมจุกจิกอะไรพวกเนี้ยติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับปัญหาหลักๆก็คือรุ่นนี้ แผงคอนเดนเซอร์นะฮะที่ที่มีปัญหานะนี่ แผงคอนเดนเซอร์นะครับที่มีปัญหานะครับนี่ ชนิดเดิมเป็นเอ่อ serpentine นะครับซึ่งระบายความร้อนได้ไม่ดีเนาะ ใส่เป็นลามิเนตก็จบนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อ่าส่งงานครับไทเกอร์ครับขอบคุณลูกค้าจาก คลองสองนะครับ ใกล้เคียงนะครับคลองสองคลองหลวงครับมาเลยมาเลยมาเลย อันนี้ก็ลูกค้ากำลังเดินทางกลับบ้านครับขอลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับขอบพระคุณที่มาใช้บริการร้านยูโต้แอร์ครับ